สวัสดีค่ะ โค้ชเอมนะคะ จะมา ใช้ฟองน้ำเนี่ยที่มาใส่ฟองน้ำเนรมิตให้เบิ่งนะคะว่ามันล้างเครื่องสำอางออกได้แท้ มันล้างออกได้ มันล้างออกได้ดีเยี่ยมเหมือนว่านทิพย์ Cleansing Oil ที่เป็นน้ำที่เป็นว่านทิพย์ ที่เป็นว่านทิพย์อันล้างเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้ล้างออกได้ดีเยี่ยม ฟองน้ำเนรมิตของเรามันกับบ่แพ้ค่ะ กันบ่แพ้ว่านทิพย์ Cleansing Oil เหมือนกันนะคะ เพียงแต่เราชุบน้ำเปล่า ให้เบิ่งเลยเด้อให้เบิ่งว่าโค้ด เอาเห็นบ่ ให้เบิ่งนะคะว่าชุบน้ำเปล่า ชุบน้ำเปล่า ชุบจุ่มไปกับน้ำเปล่าแล้วก็บิด บิดนะคะ บิดน้ำออก จุ่มน้ำเปล่าแล้วก็บิดน้ำออก แล้วก็ถูเลย ถูเลยนะคะ ถูวนไป ถูวนไป ออกนะเนี่ยออกนะเครื่องสำอางออกนะคะ เครื่องสำอางออกนะคะ ติดมากับฟองน้ำเนรมิต ถูไปค่ะ อีกข้างหนึ่ง ถูไปเลยวนวนถูวนวนไป บอกเลยว่าตัวเนี้ย มันขนมันนุ่มมันบ่เจ็บ มันบ่เจ็บหนา มันบ่เจ็บหนาเฮา มันบ่บาดหนาพร้อม ให้เบิ่งเลยนะคะออกนะคะพอมันออกแบบนี้เราซัก เราเอามาล้างน้ำ ล้างน้ำ อีกครั้งทำความสะอาดอีกครั้ง ล้างด้วยสบู่ เอาของนี่บ่มีสบู่ ก็นุย อ่ะ เราซักด้วยสบู่นะคะ ซักออกด้วยสบู่ เพราะว่ามันติด เอาสบู่อีหยังก็ได้ มาถู มาซักค่ะซักฟองน้ำเนรมิต ออกก่อนเอาจะมาล้างอีกครั้งหนึ่งให้เบิ่งเอาสบู่เฮียเอ้ยจากอีหยัง ซักด้วยสบู่นะคะซักด้วยสบู่ซักเครื่องสำอางที่มันติดฟองน้ำเนรมิตออกไปเมื่อกี้ ที่มันติดฟองน้ำเนรมิตไปมันก็ซักสบู่ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าเด้อ ขั้นตอนนี้มันอาจจะยุ่งยากหน่อย แต่สำหรับใครที่บ่มักใส่ cleansing oil ก็สามารถเอาฟองน้ำเนรมิตล้างเครื่องสำอางบนใบหน้าออกได้ ก่อนที่เราจะไปล้างหน้าด้วยสบู่หรืออย่างอื่น เนี่ย เราซักเรียบร้อยแล้ว ถูไปเลย ถูไปเลยนะคะ บอกเลยว่าออกหมดจด เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดประตูห้องน้ำก่อน เดี๋ยวตัวเล็กมันจะเข้ามา มันมาเรียกนะห้อง ถูไปเลย ก่อนจะเข้าห้อง เคาะประตูห้องน้ำเอิ้นแม่เราตัวเล็กก็ได้ บอกเลยว่าเช็ดออกหมดจดเหมือนกัน ตามซอกจมูก ตามอย่างเงี้ย ซอกเงี้ย ออก มันออก มันออกนะคะ เช็ดออกหมดจดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องสำอางที่เอ็มแต่งหน้าเมื่อกี้ แต่งหน้าเมื่อกี้ แต่งเลอะมาก ฟองน้ำเนรมิตสามารถล้างออกได้ เช็ดเครื่องสำอางออกได้ ให้ดูเลยนี่หน้าสดนะคะ อันนี้หน้าสดนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดเอ็มก็ใช้อันที่มันกันน้ำกันเหงื่อนะ กันน้ำกันเหงื่อมันล้างออกยากอยู่แล้ว พอมาเจอฟองน้ำเนรมิต โคตรของโคตร ล้างง่ายเลยเครื่องสำอาง มื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ